มาดูกันนะครับว่าเราจะฟาร์มเงิน 100 ล้านในเกมนะครับใช้เวลากี่ชั่วโมงโดยนะครับเราได้เตรียม game pass เงินคูณ 2 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับเราเตรียม game pass เงินคูณ 2 มาแล้วเราจะมุ่งหน้าไปที่เกาะใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อที่จะไปตีบวกดาบขั้น 2 เอา stack drop เงิน 60% นะคนดูโอเคนะครับไม่งั้นน่ะเราทำเงิน100 ล้านภายใน 4 ชั่วโมงไม่ได้หรอกพี่ตั้งใจว่าจะทำเงิน 100 ล้านใน 4 ชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวไปให้ดูครับว่า stack มันเป็นยังไงนะคนดูตอนนี้นะฮะโยรุของพี่ stack ก็คือดูตรงนี้นะครับ Fortune นะครับ Fortune level 1 drop เงิน 15% นะครับเราต้องการ Fortune level max นะทุกคนฮะซึ่งพี่ได้เตรียมนะครับของที่หายากที่สุดในโลก 3 มาแล้วนะครับนั่นก็คือคัมภีร์แดงนะครับมา 6 ชิ้นนะฮะเราจะมารีหา stack Fortune กันนะครับหรือถ้าดวงดีได้โยรุไฟก็ดีเลยนะครับผมไปครับผมเริ่มทำการหมุนหา stack ได้เลยครับคัมภีร์แดงจิ้มไปที่ลูกตามังกรชึงเฮ้ย Fortune level 2มาแล้วว่ะ drop เงิน30% นะครับได้ Strong Gift มานะครับ damage อะไรวะเนี่ยไม่ต้องอัพสายดาบก็เล่นได้นะครับตอนนี้เราได้เงินมา 30% นะครับเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนละกันเดี๋ยวพี่ขอตีบวกดาบอย่างอื่นด้วยละกันนะครับเพื่อคัมภีร์หมดแล้วไม่ได้ไงร้านพี่อาจจะเปิดรับกดคัมภีร์โลก 3 ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ทำยามะละกันนะครับดาบพี่ชอบเรายังไม่มีสักเลเวลนะครับไปคัมภีร์เปิดไปครับจงออกมายามะเราโอ้โห
อยาก ดีครับ พี่ครับสอน ด้วย
Fortune level 1ไม่ได้นะได้ skill Masterpiece มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ผมซื้อไก่ตันร้าน
Masterpiece ไปครับผมเดี๋ยวพี่ขอรี
พี่ครับ
stack ยามะนี่แหละนะคุณดู Fortune มาหน่อยนะ Fortune level แจมๆโอ้ Fortune level 1โอ้โห skill Unreal อันนี้ skill ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะโอเคเฮ้ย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 
ไก่ตันร้านที่ คนไปเลย
มาแล้วคนดู ไม่ใช่ skill Fortune นะครับ skill ที่ออกยากชิปครับ skill นี้แต่เราติด skill ระดับ unique มาก็คือ cooldown ไวขึ้น 20% นะครับแต่เสีย damage ไป
ผมซื้อไก่ตันร้านที่
15% แล้ว skill พิเศษเราได้มาก็คือ Curse of the Reaper คำสาปของนักล่านะครับมันจะ Health Regen is cut hard เหมือนมันจะลดเลือดช้าลงครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะ
อยากเล่นด้วย ผม ไปซื้อไก่ตันก่อนนะพี่
heal 70% จาก damage ที่เราได้รับหรอโอ้โหมาแล้วเว้ยนี่ครับทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูดูครับดูยามาดูยามะเป็นเอฟเฟกต์ไฟสีดำโอ้โหลองเปิดฮาคีดิ
อยากเล่นด้วย ขอแมปใหม่ได้ไหมครับ
oh my god โคตรเท่เดี๋ยวพี่ขอทำการจัดสมอต่อเลยละกันตอนนี้เป้าหมายเราก็คือ skill Fortune level max นะคนดูเหลือ2คัมภีร์ครับจัดไป
สวัสดีครับ
skill Fortune level max มาให้พี่หน่อยครับเฮ้ย
ขอ ให้ได้ 2 ปี
Fortune level 4 มาแล้วว่ะ Fortune level 4มาแล้วนะครับแล้วก็ได้ skill Masterpiece อู
เลี้ยงหามา
Fortune level 4ก็คือ drop เงินอีก 60%
ตอนที่พี่ถือดาบมอย
คอนเทนต์พี่วันนี้ก็คือพี่จะฟาร์มเงินในเกม 100 ล้านครับใช้เวลากี่ชั่วโมงมาดูกันเดี๋ยวพี่ตั้งใจว่าต้องไม่เกิน4ชั่วโมงไปเราเริ่มทำการอัพดาบเลยครับปั๊บปั๊บแล้วก็ปั๊บมาเรียบร้อยนะครับทุกคนโดยวันนี้เราจะเล่นเป็นสมอนะครับสมอของพี่ตอนนี้ก็คือ drop 60% เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับว่าฟาร์มเกาะไหนนะครับได้เงินเยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เกาะใหม่ก่อนละกัน
อีก 5มาร์คจะได้สกิอะไรครับ สู้ไปครับ ติดตามมานาน
มาดูนะว่าฟาร์ม
พี่แต่ม ผมอยากให้พี่ทำคอนเทนต์แจกผลครับ
ได้เงิน 3,400 3,100นะครับประมาณ 3,000 นะครับเกาะนี้ได้ประมาณ 3,000 เดี๋ยวลองไปดูเกาะช็อกโกแลตดูนะฮะเราต้องเทียบแต่ละเกาะก่อนนะทุกคนว่าเกาะไหนหาได้คุ้มที่สุด 3,500 เฮ้ยเกาะนี้ drop เยอะว่ะเดี๋ยวขอลองดูเกาะคริสต์มาสดูก่อน มาดูกันนะครับว่าเกาะคริสต์มาสเราจะได้เท่าไหร่นะคนดูฮะ 3,000 โอเคนะครับเดี๋ยวพี่ตัดสินใจเราจะฟาร์มที่เกาะช็อกโกแลตนะครับเป็นเกาะที่แบบว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับและก็ยัง drop ช็อกโกแลตไว้ในการทำพวกกระจกทำเผ่า V4 อะไรพวกนี้อีกนะฮะทุกคนนะฮะพี่จะเริ่มทำการฟาร์มอยู่เกาะนี้แหละครับวันนี้เราจะใช้ผลพระนะครับพระเอกของเราก็คือผลพระมาครับผม เดินฮาคีไปมาครับเริ่มจาก27ล้านนะครับมาดูกันว่า27ล้านไป100ล้านนะครับจะนานหรือเปล่าตอนนี้นะครับ stack drop เงิน 60% เลยนะคนดูครับ fortune เป็น stack ที่หายากอยู่นะบอกก่อนนะน่าจะ fortune level ตันแล้วนะครับไปครับจัดไปครับบอกเลยครับ drop เงิน 2.6% 2.6 ตอนนี้ drop เงินคูณ 2.6 ครับ by แปมวัดดวงราชาไก่ตันฝากไปอุดหนุนร้าน WDWD Shop ด้วยครับ ต้มช็อกโกแลตได้ 3,000 หมดเลยนะครับคุ้มคุ้มคุ้ม ยาวไปครับดูจากทรงมัดน่าจะ600เลยนะครับสมอพี่เนี่ย วิธีทำให้บวกทีละ 2.6 ก็คือใช้ game pass เงินคูณ 2 ครับแล้วก็ไปตีบวกดาบขั้น 2 ได้ stack fortune นะครับของพี่เป็น fortune 60% fortune ก็คือdrop เงินจาก NPC 60% ครับทุกคนลองมาทายกันซิว่าใช้กี่ชั่วโมงเพิ่มมา 200,000 ละโอ้ปาดว่ะ100 ล้านเยอะนะสมอตีเร็วอยู่นะพี่ว่าเร็วนะสมอพี่ drop เงิน 60% ด้วยไงโอ้โหช็อกโกแลตมาแล้วเว้ยฟาร์มตั้งนานเพิ่งได้ช็อกโกแลตเออว่ะ bug ว่ะ3 6 9 12 15กองละ 15,000นะครับฟาร์มได้กองละ 15,000กองได้ 100,000 100กองได้1 ล้าน 1,000กองได้10 ล้าน 10,000กองได้100 ล้านปาดว่ามาดูกันว่าจะได้ช็อกโกแลตมาทั้งหมดกี่อันนะครับไม่รู้ว่าช็อกโกแลตมันมี max หรือเปล่านะในเกมอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแผนดูเดี๋ยวพี่ลองไปดูเจ้าดูครับว่ามันได้เงินหรือเปล่ากลายเป็นนั่งเรือเราก็ค่อยสลับล่าเจ้ากับสลับตีมอนเอาละกัน
ทำไงให้ได้รหัสผมสุ่ม พี่แปมมีรหัสมอ พี่อยู่โลกครับ มี ล่าเจ้า
ถ้าล่าเจ้าแล้วมันได้เงินน้อยพี่จะกลับไปฟาร์มต่อนะครับไม่งั้นไม่ถึง100
อยากเล่นด้วย
ล้านแน่เลยพี่อ่ะเฮียบอสมาว่ะฉลามได้ตังค์ปะคนดู เฮ้ยเฮ้ยโอ้เขาคืออะไรครับ คืออะไรครับคืออะไรครับ
พี่ครับ พี่แปมผมดูพี่ทุกวัน
โอ้โหโโหโอ้โห นี่ขนาดใส่โล่เลียวิทานะเนี่ย ป้อง
อยากเล่นกับพี่แปม
พี่เวลาพี่ต้องผลฟินิกซ์ว่ะ โอ้ไม่ได้เล่นสายผล ไม
อยากเล่นกับพี่แปม
่ ฉันลืมฉันไม่ได้เล่นสายผลนี่ว่า
พี่สุดหล่อ จี
ไม่เอาละ พี่ว่าพี่กลับไปฟาร์มเงินต่อดีกว่าว่ะเจ้าก็เกิดยากเกิน ทุกคนครับดูขอบตาพี่ฮะแล้วก็ดูทรงผมทรงใหม่ของพี่พี่ก็นั่งฟาร์มเงินมาทั้งวันทั้งคืนและดูเงินในเกมของเรานะทุกคนครับโอ้โหพันล้านอุ้ยทีแรกพี่ว่าจะทำ100 ล้านครับแต่ว่าฟาร์มเพลินไปหน่อยไงกับคนดูใน stream อะฟาร์มเงินม่วงไป1,300,000ขอคำนวณสิ1,300,000แบบกลมๆเลยนะครับหาร 1,000 นะครับเพราะว่าเราลงดัน1รอบเราจะได้เงินม่วง 1,000 เราลงดันทั้งหมด 1,300 เกมป๊าดเรามึงเล่นยังไงนี่ก็ถือว่าภารกิจเราเสร็จสมบูรณ์หรือเปล่าพี่ก็ไม่ได้จะ act อะไรหรอกนะฮะก็ ID ไก่ตันตัวนี้นะครับขายที่ร้าน WDWD Shop นะครับมีแค่1ตัวเท่านั้นนะครับมาจัดกันไปได้นะครับทุกคนฮะโอเคนะครับเดี๋ยวของพี่เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันประมาณนี้นะครับเผื่อใครชอบนะครับอยากจะเอาไป
Okay.
act เพื่อนอะไรเงี้ยนะครับมาจัดกันได้นะทุกคนโอเคครับตอนนี้นะครับก็มีพวก map เบสบอลนะครับผม7หมัดสมอช้างกล้องนะฮะที่ขายดีๆนะทุกคนนะครับ map เบสบอลก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็มีบริการเติมผลถาวรด้วยนะครับกด game pass map ต่างๆพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะพิกัดร้านนะครับ WDWD Shop อยู่ที่หน้าช่อง YouTube นะครับหรือใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ขอ spoil นะครับว่าเร็วๆนี้นะครับเราจะมีบริการรับฟาร์มด้วยเจอกันคลิปหน้านะฮะฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีครับ